เพิ่นมาซ้ำมือขึ้นเพิ่นให้ได้ก็บ่แม่นลูกปิงปองลูกปิงปองลูกบ่มีก้นบ่อันลูก
เอ้าปู่ต้นโพธิ์เพิ่นมาตอนไหนพ่อ
เออมา มือขึ้นนี้
มาเมื่อคืนนี้พ่อ
เออขึ้นก่อนนี่แม่นเพิ่นพุ่นมา
อ่า
โอ
ที่หัว้ขาวหัวขาด
เออมา
อืม โอ้
ปู่ก็บ่มีหยังดอกว่าซั่นมีเท่านี้แหละว่าซั่น
เออ
เขามาซ้ำให้ซื่อๆดอกว่าซั่นมันใกล้มือ้แล้วว่าซั่นมันที่สิบสี่แล้วว่าซั่น
โอ โอ้ปู่ชีพขาวเออปู่พ่อ
เออผู้โพด
อืมปู่ต้นโพ
ไม่ซ้ำให้ซื่อๆดอกว่าซั่น
อืม
อ่ามาซ้ำมาเอ่อย้ำมา
เออ เรียกล่างน่ะก็คือหนึ่งหา
ฮะ
หนึ่งหา
เปลี่ยนบ่พ่อ
เปลี่ยนเรียกล่าง
อืม
เอ้า เพิ่นมาบอกไม่ติพ่อเปลี่ยนมาทั้งสองเลยติ
บ่ได้เปลี่ยนตัวนั่นแหละเอาแตะเก้าใส่ซื่อ
ตัวไหน
เก้าสี่หาเนี่ย
โอ้บ่แม่นห้าสี่ศูนย์ติเป็นเก้าสี่ห้าติ
เก้าสี่หา
โอ้ตัวเพิ่นมาเมื่อนั้นน่ะ
เอออัน เขียนไว้กับบ่แม่นลูกปิงปองลูกปิงปองลูกบ่มีก้นบ่อันลูกหันก้นมาตัวเขียนไว้น่ะ
เออ
เออเป็นศูนย์ว่าน่ะ
เออ แต่ที่จริงแล้วมันบ่แม่นศูนย์ มันเป็นเก้า
เก้ามัน เพิ่นมาซ้ำมือขึ้นเพิ่นให้มาให้เก้าเอาเก้าใส่ไว้ท่าน
โอ
ใส่ใส่หาซี่น่ะ
้
ให้มันเป็นเลข
เอาเก้าใส่
ให้มันเป็นเลขสามตัว
โอ
เพิ่นมาบอกจังซี่มือขึ้นนี่
้
อืม
เพิ่นมาหาก่อนนี่เพิ่นมาว่าน่ะได้สี่หา
เออสี่หาตัวเดียว
สี่หาตัวเดียว
อ๋อ
อืม
อืม เอาที่ที่เขาแปลไปเลขศูนย์ไทยนี่บ่แม่น
บ่แม่น แต่นี่ว่าลูกปิงปองนั่นแหละลูกปิงปอง สองลูกลูกที่สามมัน
ลูกที่สามบ่มีตัวเลขนะ
หันดัก บ่มีตัวเลขกันเลย
โอ้ บาดนี้เพิ่นก็เลยว่ามันบ่แม่นศูนย์มันเป็นเก้าว่าติ
มันเป็นเก้าวัน
เก้าสี่เก้าสี่หาเก้าหาสี่ก็
เก้า หาสี่
เก้าหาสี่
เก้าหาสี่
เก้าหาสี่เด้อครับอยู่ซี่ครับผม
อืม
โอ้ ตกลงแล้วเพิ่นก็เลยว่าว่าเก้าหาสี่
เก้าหาสี่
เลขล่างตัวไหนก็
สิบห้า
โอ้ยซุ่มเขียนไว้นี่บ่แม่นจักตัว
บ่แมนเปลี่ยน
อืม เอา
แปดเจ็ดนี่บ่แม่น
ไปเบิ่งเอาชุดคลิปต่องวดไปเบิ่งเอาได้อเพียงเด้อแต่ว่ามื้อนี้จะลงให้โค้งสุดท้าย
ครับผม เออครับผม
อ่า
มือนี้เป็นเป็นมือสุดท้ายเพิ่นแล้ว
อ่าแต่ว่าเพิ่นมาย้ำให้
เออ
อืม
แต่ตองวดก็เอา
อ่าไปเบิ่งเอา
เบิ่งเอา
ตามนั่นแหละ
อืม
อืม
เก้าสี่ห้าตัวนี้ฟันธงโค้งสุดท้าย ล่าง หนึ่งห้าตัวเดียว อ่า ซุ่มที่ลงไปผู้ใดซื้อแล้วบ่ต้องเสียใจครับพี่ซี่ครับผม
อืม
อ่ามีโอกาสออกได้ทุกตัว
อ่าบางงวดก็เห็นบ่ชุดต่องวดเนาะ
ครับ เออแมน
อืม
ตั้งแต่ชุดตองวดมานี่ เรื่อยๆเด้ หลังๆมานี่มาบัง อ่าผมปูโป้มันนี่เป็นอย่างสั้นครับอยู่ที่ครับผม
อ่า
อืม แต่ว่าหาซีนี่มาย่ำสองเที่ยเป็นบ่พอ
จำสองเที่ยแล้ว
อืม
หาซีน
อืม อ้าวเก้าห้าสี่นะครับเด้อสามตัว
อืม
สองตัวก็คือ หนึ่งห้าเม็ดเดียว สี่หาหาสี่ก็ลงมาให้ได้แล้วครับตัดสองตัวให้ได้เรียบร้อยแล้ว
อืม
ครับนะ
อืม เอา เก้าห้าสี่ห้า
อืม
ครับเอาพี่น้องสามตัวเนาะ
สามตัว
อืม
วงมาเห็นวัดพุละยันบ่เห็น
ห้า เก้าห้า ห้า
คนมาว่าสำนันจีพอ
เออมาว่าซ้ำนั่นล่ะมาซ้ำให้ซื่อๆหรอกว่าซั่น
อ่า
เออ
อืม
มันจะว่านั่นแหละมันหาอันนั้นมันก็สิเสียใจว่าซั่น
โอ
เออออก้มาแล้วเต้
เออมันก็เลยซ้ำให้
คันว่ามาบอกก็สิเสียใจว่าดิ
สิเสียใจ
อืม
เพิ่นสิว่าเป็นหยังบ่มาซ้ำให้แหน่เพิ่นสิว่า
อ่าถา
เออ
ให้
มหากันอีกเต้
เออถามหากันอีกว่าซั่น เลยมาซ้ำให้เมื่อคืนนี่ล่ะ
อืม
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 เพราะว่าวันที่สิบสี่แล้วว่าซั่น
อืม ตัวแล้วเต้
อืม
เออมันจ่อแล้วว่าท่านแต่ว่าเท่ากับว่าอยู่โค้งนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้ว
บอก
โอ
อืม
ว่าได้อีก้แล้วว่าท่าน
อืมบ่ได้ คัดมาแล้วบ่พ่อตัวนี้เพิ่น
คัดแล้ว
อ
อืมืเก้าหาสี่เนี่ยคัดมากคักๆว่าท่าน
ม เออ
เอาเลือกเก้ามาใส่ให้นี่ก็คือเลือกเก้ามาใส่นี่ลูกปิงปองลูกนั้นมันมี
อืม
เลขว่าท่าน
เออ
โอ
ตี้เป็นเก้าให้ยี่หรอกว่าท่าน
อ่า
เออ
เพิ่นวางที่
โอ
ครับ
้
แต่ว่าลูกปิงปองสองลูกน่ะเป็นลูกท่องนะซุ่มลูกเรียกท่องนะมันเป็นเรียก
เออ
หากับชี
เออ
อ่า
เลขสีทองเนี่ย
สีท่องนะ
ช่องมีเลขสี่กับ
อืม
แต่ว่ายังถือแหลมจึงครึ่งกันละ
เลขห้า
เออ
อ่า
แต่ว่ามันหันเลข ตัวที่สามน่ะมันบ่มีเลขเพิ่นหันหันเลขหนีเพิ่นเอาหลากออกมา
เออ เออหันทางบ่มีเลขมาให้เบิ่ง
เออเออ
ก็
มันแต่ว่ามันเป็นสีเสาๆหรอกเลขนั่นน่ะ
โอ
โอ
ตัวนั่นน่ะ
้ โอ้
้
แต่ว่าซุ่มนี้เหลี่ยมยุบยุบพุ่นละ
โอ้
พวกเขาก็ว่ามันสีเสาๆมันสิเป็นศูนย์บ่ว่าติ
เออนั่นละ
ก็เลยเอาศูนย์มาใส่หาสี่ศูนย์
หาที่ศูนย์
อืม
เอออันนี้บ่แม่นเพิ่นบอกดอก
บ่เป็นเพื่อนบอกเขาตีใส่ซื่อ
<laughs> เออครับผม
อ่า อ
อ่าตัวเพิ่นืมาบอกแค่แท้นี่คือมื้อนี้ห้าเออเก้าห้าสี่
ม
เออเก้าหาสี่
อ้าวครับอยู่ที่กับกับหนึ่ง
อืม
ฟังเอาเบิ่งเอา
หาเด้อครับ
อืม
อืม
ให้แย่งเอา
ครับ
อืม
พิจารณากันเอา
ครับผมอืมื
อ ม
อืม
อืม
พิจารณาเอาเด้อครับ เอฟ ซี ครับผมย้ำแล้วโค้งสุดท้ายฟันธง เก้าห้าสี่
อืม
นะครับเนาะ
อืม เน้นๆนะพี่น้องเน้นๆเด้อ
เออ
อ่า เข้าไปหาไว้พี่น้องเข้าไปหา
อืม
มันติดออกก้อนแล้ว
เออมันสิออกก่อนเด้
อืม
ตัดสองตัวก็มีเก้าห้าเก้าสี่นั่นแหละครับอยู่ที่ครับผม
อืม
เออมีหาซี่เท่านั้นละ
อืม
บ่หลายกลับเอานะครับเนาะส่วนที่แปดเจ็ดบ่มากกะผ่านไปครับหนึ่งห้าชอบก็จัด
นะ
ครับอยู่ที่ครับผม ขั้นออกสี่หาคำว่านี่ห่วย ดังทั่วประเทศอีกได้นี่
อืม
แล้วว่าที่นี่
อืมว่านี่พ่อ
ฮะ
แล้วว่านั่นเลข หาซี่นี่ ทั่วประเทศนี่เลข
ฮะ
เลขหาซี่นี่ทั่วประเทศละวาน้
โอ ถือทั่วประเทศดิ
ทั่วประเทศเลย
โอ้เราว่าแต่ทั่วประเทศซื้อ
เออจะทั่วประเทศ
โอ้ครับผมอืม
หาซี่
อืม
สำหรับ
แต่เป็น ละวานน่ะมันเป็นเลขงาม
โอ
โอ้
้
เป็นเลขงามซ้ำ
อืม
เนี่ยบ่สูงบ่ต่ำผ่านกลางไปเลยเลขเราเราว่าของฉันเมื่อคืน
โอ้ เออครับผมอืม
อ่า
แต่อย่าว่างดีๆว่าท่าน
เออเออ ตัวหาซี่นี่แหละวะดิ
เออหาซี่นี่ละ
อ
อืม
ื
เอาแสดงว่า
ม
อย่าว่างโลกว่าอย่าว่างดีๆเด้อว่าท่าน
อืม ครับอืม
แต่ว่ามันละว่านั่นแต่ว่ามันสิซีได้บ่มันจ่อมือแล้วว่าท่าน
โอ
โอ้
โอ้ซื้อได้
้
แต่ว่า
อยู่พอหาซี่นี่ซี่หานี่
แต่ว่าบ่บ่เป็นหนังหลอกหาซี่น่ะ
อืม
จองชื่อได้มันอันนั้นคือเก่าคือเก่าหาหาเก้าพุ่นมันอังน่ะ
โอ้เขาโอ้ตัวอ้างนี่เก้าหาหาเก้า
น่ะ
หาเก้า
โอ
อ่า
้
หาเก้าเก้าศูนย์นี่ซื้อบ่ได้
โอ
อ้ืม
ครับผมอืม
เราเว้านะ
อืม
อ่า
เราบอกไว้ว่านั่นอย่าไปเที่ยเด้อหาศูนย์เก้าศูนย์นะว่าท่าน
เออ
เป็นหนังแล้วว่าท่านผู้ว่าท่านเป็นหนังโอ้ยบ่ได้กินดอกว่าท่านเขาเอา
เออ
อ่า
ไปกินมาแล้วตั้งแต่ต้องงวดพุ่นว่าท่าน
โอ
โอ้
้
แล้วว่าน่ะ
อืม
จองไว้หมดแล้วเต้
โอ้ยจองไว้แล้วจะต้องงวดพุ่น
อืม
อืม
พอดีเรียกว่าปุ๊บเขาก็ไปซื้อรถไว้ท่าน
โอ้โถ
อืม
อืม
เก้าศูนย์หาศูนย์นะว่าท่าน
ครับ
อ่า
อืม เอา เอาได้แล้วเนาะ
อืม
เอาพอจับแนวบัตรนี่อืม
เอาย้ำโค้งสุดท้ายพี่น้อง
ฟันธงโค้งสุดท้ายเต็มกระดาษอาญาอยู่
โอ้ เป็นยังที่เหลืออาอาลักแต่พี่น้อง
เขียนหน้าเขียนหลังไหล
อืมที่ว่าโค้งสุดท้าย
เออ
โอ้ย
เอาเอา แต่ต่อมันวางหัน
อืม
เพิ่นว่าว่าเก้าศูนย์ก็มีเออเก้าศูนย์หนึ่ง
อืม
แล้วก็แปดเจ็ดแล้วก็หนึ่งเจ็ดศูนย์อีหยังบุจำบ่ได้
โอ้
คือมัน อ่าอืมเอา
อืม
เอา
โค้งสุดท้าย
อืม ครับผมเอา
สำหรับคลิปต้องว่าก็ไปเบิ่งเอา
เออตัวลงสีไว้นี่แหละครับ เอฟ ซี ครับผมตัวไหนลงสีไว้ก็เอาตัวนั้นละอืม
อืม
อืม
เอานี่นี่ต่อไป
อ่าชัดเจนแล้วครับ เอฟ ซี ครับผม สำหรับแนวทางของพ่อศูนย์ครับ
อ่า โค้งสุดท้าย
ปู่ต้นโพนะครับเด้อ อ่ะแคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ครับ ตัวเน้นๆคือเก้าห้าสี่ กับห้าสี่แล้วก็หนึ่งห้าครับ เอฟ ซี ครับผม ตัวได้งามกว่ามูกับตัวนั้นนะครับมักกระจัดขัดกระพานครับ เอฟ ซี ครับผมสุขมาดำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเด้อ
ผมเนาะอันนี้คือชุดโค้งสุดท้ายเลยพี่น้องเลือกตัดเอาครับผม